สวัสดีเจ้า สมสีก็อู้ไปหลายรอบแล้วเนาะ วันนี้ก็มาอู้แหมรอบกันละกัน <laughs> อู้อู้ก็อู้ออนไลน์ไลฟ์สดเนาะ เออ เดี๋ยวเผื่อคนติมาใหม่บ่ฮู้มีคนถามมานักอาทิตย์เนี่ยว่า สมสีทำงานอะไรอย่าง ได้เงินเดือนตัวใดอีเนาะ วันนี้สมสีก็จะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นแกสมสีทำงานบริษัท ของรัฐบาลเนาะทำอาหารกลางวันให้พนักงานออฟฟิศของรัฐบาล เออ บริษัททำอะไรอย่างเกี่ยวกับ safety safety คืออย่าง safety ทั่วเดนมาร์กเลยเนาะ มันเป็นบริษัทใหญ่เนาะ อย่างคนตีจะอย่างเปิ่นจะสร้างรถไฟ เปิ่นก็จะไปตรวจความเรียบร้อยว่า ว่ามันอันตรายหรือเปล่า สร้างจะอันจะอันจะอันอย่างเงี้ยนั่นแหละ ความปลอดภัย เออ มันเกี่ยวกับความปลอดภัยแหละ หรือว่า safety แล้วก็ไอ้อย่างนี้ โรงพยาบาลหรือว่า ทุกอย่างอะทั่วเดนมาร์ก ที่เกี่ยวกับอันตรายอะเนาะ แม้แต่แม้แต่ว่าคนจะสร้างตึกสร้างบ้านสร้างอะไรอย่างไรก็ต้องไปติตีตีนี่คือบริษัทใหญ่เขาก็จะต้องไปตรวจสอบจ้ะก่อนพนักงานตีตีบริษัทสมสีอยู่เนี่ยเปิดก็จะไปตรวจสอบว่ามันอันตรายหรือมันอันตรายอย่างไรแม้กระทั่งดับเพลิงทุกอย่างเดนมาร์กมันจะร่วมกันเนาะเออนั่นแหละ มันเป็นบริษัทใหญ่เลย ของเดนมาร์กนั่นแหละ มูเนี่ยมันจะเป็นคนเป็นพวกตรวจสอบนี่แหละเออนั่นแหละ <laughs> ประมาณเนี่ย อูไปภาษาบ้านๆกันแล้วกันเนาะอืม <coughs> ถ้าภาษาอังกฤษก็ safety อืม work safety ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วก็ เอ่อ สมสีทำอาหาร ตอนเจ้าทำขนมปังใช่ก่อนตอนกลางวัน ทำอาหารทำอาหาร เออ อาหารกลางวัน แต่คนจะ คนถามว่าสมสีได้เงินเดือนเท่าใดอืมสมสีจะอู้ตัดไปเลยเนาะ สมสีได้เงินเดือน เดนมาร์กก็จะจ้างพนักงานจะทำงาน ทำความสะอาดทำอาหารแล้วก็ทำงานทำงานเกี่ยวกับ งานหนักยาติมนั่งออฟฟิศอ่ะ เออ ขั้นต่ำชั่วโมงร้อยสามสิบโคนสามสิบโคนบ้านเขานะ บวกไป อ่า จะได้นี่ บาทละห้าบาทของบ้านเฮาจะก็บาทบ้านเปิดได้ห้าบาทบ้านเฮา อืม ขั้นต่ำคือร้อยสามสิบแต่ตอนเนี้ยสมสีได้ร้อยหกสิบแล้วจะก็ร้อยหกสิบกับคูณห้าเข้าไป ได้จะได้ประมาณชั่วโมงละแปดร้อยแปดร้อยบาท <coughs> สมสีทำงาน ชั่วโมงละแปดร้อยบาททำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองวันละเจ็ดชั่วโมงกับบวกลบคูณหารไปกันแล้วกัน แต่ว่ามันจะได้แปดร้อยบาทหมดนะ เพราะว่า ก็เจ็ดชั่วโมงจีก่อชั่วโมงละแปดร้อยก็บวกลบคูณหารไปก็แล้วกันว่าได้ต่อได้เนาะ สมสีก็ต้องโดนหักกาภาษีด้วยนะ ทุกคนประเทศนี้จะต้องเสียค่าภาษี ภาษีต่อได้แล้วแต่บางคนก็หัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บางคนก็หัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์บางคนก็หัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบห้า แล้วแต่ แล้วแต่บางคนเนาะมันมันมันก็ใจทุกคนไป เพราะว่า ไผก็บอกได้นอกจากออฟฟิศบอกอย่างเดียว <coughs> เพราะว่าเงินเดือนออกเขาก็จะหัก เลยอ่ะ แล้วก็อย่างนี้ ถ้าวันไหนทำโอ สมสีได้กาโอมันได้กาโอ ประเทศนี้พอเป็นจ้างเต็มที่แล้วฝรั่งนะจำได้กาโอ แล้วก็จำได้โบนัสเพราะฝรั่งเป็นจ้างเต็มที่แล้ว สิ้นปีจะมีโบนัสแล้วก็จะมีกาโอ โอ ก็คืออย่างถ้าทำ late ไปก็ได้กาชั่วโมงเหมือนเดิม ชั่วโมงก็ร้อยหกสิบเหมือนเดิม เออ อันนี้ของสมสีได้ร้อยหกสิบแล้วเนาะก็ได้หกร้อยหกสิบนี่แหละ อืม ประมาณเนี่ย เสร็จแล้วก็ จะว่ายังแหม สมสีทำกับข้าวจิก็ สามคนจะเปลี่ยนกันคนละอาทิตย์ บางทีก็ถึงอาทิตย์บางทีก็ยังนี่แหละ อย่างอาทิตย์นี้สมสีก็ได้ทำสามวันจิก็ วันนี้ลูกพี่ก็เป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ แล้วแต่ กับข้าวใครเป็นคนคิดจ่วยกันคิดเจ้า บางทีก็ไม่ได้จ่วยเราไปซื้อมาเฮยยังก็จะหยะหยะหยะไป <laughs> ไทยฟองอย่างฟองปูนกันไป ฝรั่งฟองเออ เอ่อ ล้างจานด้วยแบบได้ล้างจานเจ้าล้างแต่เวลาถ้าถ้ามีคนล้างจานจะจ่วยกันล้างกับลูกพี่ก็จ่วยกัน แต่ มีคนล้างจานอยู่แล้ว อืม ทั้งหมดกะสี่คนล้างจานคนแม่ครัวสามคนนี่ก็ นั่นแหละ สมสีทำงานนี่ สมสีได้งานจะได้ งานก็คือคุณสามีฝากให้อืมเนาะคุณสามีฝากให้ตั้งแต่วันแรกที่สมสีได้บัตรประชาชนได้แต่งงาน แต่งงานที่นี่ได้บัตรประชาชนก็ได้ทำงานเลยเจ้า แล้วก็จะถามอย่างแหม เออ สามารถเอาอาหารกลับมาบ้านได้ว่ะกลับเอามาได้ เอามาเอามาได้ เอามาได้ทุกอย่าง แต่สมศรีเอามาพอคุณสามีไม่กิน เอามาสมศรีก็เอาทิ้ง กับข้าวนะเอามาได้ทุกอย่างลูกพี่เขห่อมาตั้งแต่วันแรกที่ไปทำงานแล้วสมศรีก็ห่อมาให้คุณสามีแล้วคุณสามีไม่กิน สมศรีก็พูดจะเอามาอย่างสมศรีเองก็ไม่กินไงก็เลยเอามา เอาได้ทุกอย่างกินได้ทุกอย่างตีตีทำงานนะสามารถยิบไปอย่างกินได้หมดเลย ลูกพี่เปิ้นขางเนาะอืม ลูกพี่เปิ้นขางขางห้องกินตีเนี่ย กินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเจ้า ทำงาน ภาษีที่มันหักไปอีเนาะภาษีที่มันหักไปเปิดก็เอามาคืนให้นะ เปิดก็เอามาภาษีย้อนหลังกลับมาให้กลับมาเตียก็ห้าหมื่นหกหมื่นแล้วแต่ ปีแล้วสมศรีก็ได้หกหมื่นปลายเนาะ ภาษีย้อนหลัง ภาษีกลับมาหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นนี่แหละปีแล้วนะ แต่ปีนี้ยังไม่ได้เตี่ย <laughs> แล้วก็ อย่างเดือนกรกฎาคมมันเป็นเดือน holiday อืมพักบ้านเปิดพักร้อนกันหมดเนาะทั่วเดนมาร์กเนาะเปิดกะพักร้อนกันหมดกะ สมศรีก็ได้เงินเดือนได้เงินเดือน พักร้อนเนาะรัฐบาลมันก็จ่ายจ่ายให้ทุกคนนั่นแหละ แล้วจะว่าอย่างเงี้ยเห็นนี่ เดี๋ยวก่อนนะคิดก่อนเด้อบางทีการคิดออกมันลืมเนาะ <coughs> ทำงานทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดมันเป็นงาน ราชการเนาะอืมนั่นแหละ ทำงานวันละเจ็ดชั่วโมง บางวันก็ ส่วนหน้าฮอนนี่ก็จะมีปาร์ตี้นักน้อย ก็จะกลับบ้านดึกกลับบ้านประมาณเต็มที่ก็คือทุ่มหนึ่ง ตีดึกสุดนะอืม นอกจากเออก่อนคริสต์มาสแล้วก็นี่แหละ เดือนหน้าก่อนติจะไป holiday นี่แหละ มันก็จะมี holiday มันก็จะมีปาร์ตี้เนาะ ก็นั่นแหละกินเลี้ยงกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลับบ้านค่ำหน่อย ทำงานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคิดก่อนนะบางทีก็บางทีก็ลืมเนาะ ทำอาหารก็เปลี่ยนกันจ้ะก็ หยุด หยุดได้แต่ว่าต้องบอกล่วงหน้า อย่างสมศรีบอกอะทำงานอะ ภาษา เออ สมศรีเป็นคนเป็นอู้ภาษาเดนแดนได้เนาะถ้าสมศรีอู้ภาษาแดนได้ สมศรีก็จะได้หนักกว่านี้ เพราะว่าสมศรีอู้ภาษาแดนได้ สมศรีก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าลูกพี่ก็ถามว่าแด้เธอจะไปเรียนแหมก็บอกว่าเรียนแล้ว สมศรีจะกลับเมืองไทยแล้วเอง <laughs> มันเรียนได้แล้วมันภาษา มันเรียนยาก ภาษามันยาก อืม เนี่ยสมศรีมันจะว่าลูกพี่เป็นมีคนอื่นนะ แต่ก่อนสมศรีไปทำงานใหม่ๆสมศรีได้ทำงานอาทิตย์ละสามวันนั่นน่ะ เปิดกาฟอเนาะเปิดกะมีเวียดนามมาสมัครนะเวียดนามก็มาอยู่ได้ห้าหกเดือนเหมือนกัน อยู่กูก็สมศรีแหละ แต่ลูกพี่เปิดกับพอคนเนาะ ฝรั่งก็มา ก็มีมีคนมาสมัครกันนัก แกกะใหม่ๆนะแกก็พยายาม พอสมศรีอุปสามได้ไง พออยู่ไปอยู่ไปโอเค สมศรีก็เอาแรงตัวเองน่ะ เขาสู้ก็เขา เขาอู้ได้ สมสีอู้ได้ สมสีใจ๊แรงตัวเอง ความพยายามของตัวเองนะ ใจ๊แรงตัวเองแหละ ฝรั่งเวลาเขาเยียะก๋านแล้วเขาจะยื่นผ่อเลยนะ เขาบ่ใจ้ถามว่าจะเยียะหยัง เยียะหยังไอ้เนาะ เฮานี่หยัง อะหยังขวางหน้าเฮาเยียะหมด <laughs> อีไทยหยังขวางหน้าเยียะหมด หนักเอาเบาสู้ อย่างสมสีทำงานนั่นแหละ อืม สมสีก็บอกไง เอาความขยันและความสะอาดของตัวเองนี่แหละ สู้กับเขา ลูกพี่มันก็ผ่อ อู้บ่ได้กะ ก็คนไหนมาแกกับ แกก็เพิ่งสมสีออกเนาะ แกหื้อสมสีอยู่ สมสีก็อยู่ต่อ <laughs> คนอื่นมาก็ออกไปหมด แกก็พยายามหาคนมาแตนสมสีแหละ แต่มันหา มันได้ดังใจ๋อย่างสมสีไง สมสีอย่างขวางหน้าทำหมด อย่างสมสีบอกแหละ หนักเอาเบาสู้ ล้างจานเหรอ คนล้างจานมา สมสีก็ไปล้างจานแตนน่ะ สมสีต้องเรียนรู้หื้อได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างไง ถ้าเฮาอยู่ตะหั้นแล้วเนาะ แต่ภาษามันเป๋นก็จริงอะ อืม ถ้ามีคนล้างจาน สมสีก็ไปล้างจานแตน <laughs> เนี่ยก๋านนี่มันต้องบอกไง แค่มองต๋าก็ฮู้แล้วว่าจะหื้อเยียะหยังไงเนี่ย ใหม่ๆ สมสีก็จะถาม เยียะหยัง เยียะหยัง หั่นผักจะใด หยังจะใด บ่านี้มันถามแล้ว บ่านี้เยียะคนเดียว <coughs> ฝรั่งเวลาเขาเอาคนฝรั่งมา เขาก็จะอู้ด้วยกั๋นเนาะ อู้ใส่กั๋น แบ๊บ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  ฝองก็อู้แล้วก็ทำงานเนี่ย ยายสมสีอย่างก้มหน้าก้มต๋าหลับต๋าทำงานอย่างเดียว <laughs> เอ้ย สรุปเงินเดือนสมสีเนาะ เดือนหนึ่งก็ได้ อย่างต่ำก็คือหกหมื่นห้า บางทีถ้าพอเดือนหนึ่งสมสีจะทำงานแค่ซาววัน วันหยุดเสาร์อาทิตย์จะก่อ สรุปแล้วนะ เงินเดือนก็ประมาณเจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วแต่ <laughs> ถ้ามี ถ้าได้ทำงานเลทก็ได้ประมาณเจ็ดหมื่น แปดหมื่น ประมาณนี้แหละ ถ้าต่ำสุดก็คือได้หกหมื่นห้า หรือว่าเจ็ดหมื่นเต็มที่ อืม คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละเจ้า สรุปให้แล้วเนอะ <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้สมศรีเจมเนอร์ ขอบคุณเจ้า